ขึ้นสู่ฮ้านแล้ว ท่อ8 นิ้วเลยนะ สิบ่ได้จูด6 โมงแลงพุ่นบ่เนี่ย
3 เมตร 70
เออแต่ ว่าแต่ ใหญ่คักใหญ่คัก เออ
เวลาพ่อ
เออ6 โมง 5 โมงครึ่งเหรอ พูดอะ โอ้ฮะ บั้งไฟล้านพี่น้อง ขึ้นสู่ฮ้านประมาณ5 โมงครึ่งอะเนาะ ไม่สิ6 โมงหมดแล้วจะสิได้จุด ใส่ก้นหามใส่ก้น แบกนี่ประมาณ โอ้10 กว่า20 คนหมดนะหนัก เอาขึ้นสู่ฮ้าน5 โมงครึ่งอะเนาะประมาณ6 โมงอะนะ สิได้จุด เอาบั้งไฟล้านขึ้นสู่ฮ้าน โอ้เมืองส่งเสียวขึ้นยากครับมันหนักแห้ง
มีการขึ้นบั้งไฟล้านนะจ้า
ถอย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 ลบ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  ดึงแค่นี้ดึงแค่นี้ดึงแค่นี้ จึกไว้เฉยจึกไว้เฉยดึงมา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 ใส่ไปเออสวย ไป เออ ประคอง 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 ใส่มาอีก ใส่อีก ใส่อีก เข้ามาใส่อีก เออ ใส่มา ใส่อีก ใส่มาอีก ใส่มาอีก
ขึ้นยากครับ เจ้าขึ้นเลย เอา เพื่อความปลอดภัย
โอ้ย ให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อนแหน่ อย่าฟ้าวไล่เถาะเว้ย อยากเห็นบ่ แม่นอยู่ บ่ได้สิไปดอกแม่ แม่น แม่น เนาะ
จนเกือบสิ 6 โมงแลงแล้วเนาะ ยังบ่ทันแล้ว น่าสิจุดประมาณ 6 โมงแลงเลยพี่น้อง สำหรับบั้งไฟล้าน ที่บุญบั้งไฟบ้านปางมดแดง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ปีนี้มีบั้งไฟขนาดใหญ่ถึงบั้งไฟล้านเนาะ อันนี้บั้งไฟขนาดใหญ่นี่ หนาประมาณ 8 นิ้วเนาะ หนัก โอ้ บ่แม่นจะเกือบตันอยู่บ่เนาะ สำหรับบั้งไฟล้าน บั้งไฟล้านพี่น้อง ในรอบหลายปีเลยเนาะ ที่มีบั้งไฟ โอ้ย บัดนี้ ไป
ไม่มีส่วนเกี่ยวถอยเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวข้องถอยครับ
ไม่เยี่ยมถอยไป
ถอยเลยครับ ถอยเลยครับ
ย่านธงเขียวแล้วเนาะ เขียว ธงเขียวละ พร้อมละ พร้อมจุดละ พุ่นน่ะ จูดกำลังการแท้ ไฟล้านนะครับ บั้งไฟล้านหนักประมาณเกือบครึ่งตันเลยนะ สวยครับ จักวิแล้วนี่เนาะ ในกลุ่ม บั้งไฟล้านเนาะ
276 นะครับ
ไฟล้านว่าหั่นนี่ได้ 276 วิแล้ว บั้งไฟล้าน ได้หลายอยู่เด้ หนักเป็นครึ่งตันเนาะ ท่อหน้าแปด ได้ 276 วิ